สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ การเปิดไพ่พรหมญาณทำนายดวงนะคะ สวัสดีชาวราศีพิจิกนะคะ นี่คือไพ่ประจำตัวของชาวราศีพิจิกนะคะ ในศาสตร์ไพ่พรหมญาณชาวราศีพิจิกนะคะ คือคนที่เกิดเดือนพฤศจิกายนนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคุณอยู่ราศีพิจิกลัคนาราศีพิจิกนะคะ ก็รับชมรับฟังแล้วก็รับพลังงานดีๆจากไพ่พรหมญาณนะคะ เดือนพฤศจิกายนนะคะ ปักแรกวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนนะคะ การงานการเงินความรักนะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะ เรามาเริ่มจากการงานนะคะ การงานนะคะ ในช่วงเดือนนี้จะเป็นอย่างไรก็สุขสันต์วันเกิดนะคะ คนที่เกิดในช่วงปักแรกของพฤศจิกายนนะคะ ขอให้คุณมีความสุขนะคะ ประสบความสำเร็จในทุกเรื่องนะคะ ขอให้ดวงเฮงๆปังๆนะคะ การงานไพ่พระอาทิตย์นะคะ การเริ่มต้นงานใหม่ๆ เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ ด้วยความรู้ความสามารถของตัวคุณเองนะคะ ว้าว เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะ เดือนเกิดนะคะ การเริ่มต้นของเดือนเกิด การเริ่มต้นงานใหม่ การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะ เหมือนกลับมาเกิดใหม่อีกครั้งเลยนะคะ ไพ่ใบที่2นะคะ เมขลากรรมสูร งานออนไลน์โดดเด่นมากนะคะ ถ้าใครอยากจะทำเกี่ยวกับออนไลน์นะคะ โดดเด่นมาก อะไรที่เกี่ยวกับการไฟฟ้า <laughs> อยู่บนฟ้านะคะ ดีมาก อาจจะมีอุปสรรคเข้ามาบ้างนะคะ ในการเริ่มต้นของคุณนะมันก็ไม่ได้ราบรื่นซะทีเดียวนะคะ แต่คุณเป็นคนเก่ง ขอให้เชื่อมั่นในตัวเองและจะประสบความสำเร็จนะคะ และไพ่ใบที่3นะคะ ขยันและอดทนนะคะ พญาสุครีพคือการเปลี่ยนแปลงนะคะ ขยันทุกวันก็ได้เงินทุกวันนะคะ สาธุนะคะ ก็ระมัดระวังนะคะ การบัญชีแล้วก็การบุคคลนะคะ เช่นเพื่อนร่วมงานอาจจะมี เรื่องจุกจิกวุ่นวายใจให้คุณต้องปวดหัวกับหน้าที่การงานนะคะ ไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นงานใหม่ใด อาจจะต้องมีการปรับตัวสักหน่อยนะคะ หรือถ้าเกิดว่าเริ่มตำแหน่งใหม่มันก็ต้องปรับตัวเหมือนกันนะคะ หรือใครไม่ได้เริ่มอะไรเลยนะคะ ยังอยู่ที่เดิมนะคะ แต่คุณก็รู้สึกเหมือนมีอะไรดีๆเข้ามาเหมือนกันนะคะ แต่ก็ระวังนะคะ เรื่องจุกจิกวุ่นวายใจ หรือแม้แต่เรื่องการมีปากเสียงหรือทะเลาะกับคนรอบข้างนะคะ อันนี้ให้ระวังนะคะ ใครรองานอยู่นะคะ มีเกณฑ์จะได้งานนะคะ สู้ๆนะคะ ขอให้ ได้งานที่ถูกใจนะคะ แต่มันจะอยู่ในภาวะของการตัดสินใจเลือกนะคะ อาจจะมี2งานเข้ามาให้คุณต้องเลือกก็ได้ ซึ่งมันมีความแตกต่างกันนะคะ ใน2งานนั้นมันก็เลยรู้สึกว่ามันจะต้องมีการตัดสินใจเลือกนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลือกอันที่คุณชอบ เลือกอันที่คุณมีความสามารถที่ทำได้นะคะ ก็สาธุนะคะ ระมัดระวังเอกสารทางราชการด้วยก็ดีนะคะถ้าใครอยู่ในช่วงของการเดินทางนะคะมีเกณฑ์อะไรที่เกี่ยวกับการเดินทางด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่อง การเงินนะคะปักแรกเดือนพฤศจิกายนนะคะการเงินเป็นอย่างไร การเงินพญาราชสีห์นะคะความวิตกกังวลในเรื่องการเงินนะคะมีความซุ่มเสี่ยงนะคะลงทุนใดก็ระมัดระวังด้วยนะคะไพ่ใบที่2นะคะแต่คุณจะเอาอยู่นะคะเอาตัวรอดได้เอาอยู่ได้ในเรื่องการเงินไม่ว่าจะเป็นภาระหนี้สินหรือว่าอะไรที่คุณต้องแบกรับไว้ในช่วงนี้นะคะ จะผ่านไปได้นะคะสู้ๆ <laughs> ไพ่ใบที่3นะคะรจนากระสังทอง ขึ้นซ้ำมาตอกย้ำถึงความไม่มั่นใจถึงการต้องตัดสินใจนะคะ ก็จะย้ำอีกครั้งนะคะสำหรับคนที่ต้องการลงทุนใดนะคะก็ระมัดระวังด้วยนะคะอะไรที่รู้สึกว่าเสี่ยงเกินไปก็อย่าเพิ่งลงทุนนะคะเพราะว่าเงินมันอาจจะยังไม่ค่อยเสถียรสักเท่าไหร่ในช่วงปักแรกถ้าลงทุนใดก็ขอให้คุณมั่นใจแล้วก็ สุขุมรอบคอบนะคะ เพราะว่ามันไม่ค่อยเสถียรสักเท่าไหร่เอาตัวรอดหรือว่าผ่านไปได้ด้วยดีในปักแรกแหละแต่ถ้าเกิดว่าคุณลงทุนผิดมันก็พลาดได้เหมือนกันก็ระมัดระวังนะคะมีเกณฑ์ใดที่จะไปเสริมสวย ถ้าใครนะคะอยากเสริมสวยเติมแต่งในช่วงนี้ทำได้นะคะแต่ก็ต้องศึกษาดีๆด้วยนะคะว่าเอ๊ะที่ไหนดีหรือถามเพื่อนหรือถามคนที่เขามีประสบการณ์ว่าเราจะไปทำที่ไหนตรงไหนนะคะมันจะได้มั่นใจออกมาแล้วสวยงามนะคะสำหรับการที่คนจะไป สำหรับบางคนที่จะไปทำศัลยกรรมตกแต่งเพื่อความสวยงามเพื่อความมั่นใจในรูปลักษณ์ของตัวเองนะคะ มีเกณฑ์อะไรที่เกี่ยวกับทรัพย์สินชิ้นใหญ่ด้วยนะคะ บ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์นะคะโดดเด่นด้วยนะคะเนี่ยถึงอย่างไรแล้วคุณก็จะกินดีอยู่ดีในช่วงปักแรกนะคะอาสาธุนะคะ เดินทางแล้วจะมีโชคนะคะถ้าคุณได้เดินทางหรือว่าได้ไปทำบุญนะคะก็จะดีนะคะจะมีโชคในช่วงปักแรกนะคะ ต่อไปเรามาดูความรักนะคะความรักของชาวราศีพิจิกนะคะปักแรกเดือนพฤศจิกายนนะคะจะเป็นอย่างไรนะคะความรักไพ่ใบแรกนะคะโอ้พระนารายณ์ทรงสุบรรณนะคะอยากจะบินกันแล้วนะคะ ในบางคู่นี่ต่างคนต่างบินก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ ไพ่ใบที่2พระแม่อุมานะคะการถือทิฐินะคะอย่าถือทิฐิจนเกินไปนะคะลดหย่อนบ้างก็ดีนะคะ ไพ่ใบที่3นะคะพระขันธกุมารมีความยังเป็นเด็กมีความเป็นดื้ออยู่ด้วยนะคะมีการไม่ลงรอยกันต่างคนต่างมีเงื่อนไขของแต่ละคนนะคะสำหรับคนที่มีคู่เนาะ ลักษณะเหมือนแบบฉันก็มีเงื่อนไขของฉัน เขาก็มีเงื่อนไขของเขานะคะถ้าเกิดลดหย่อนตกลงกันได้ด้วยดี ก็สามารถอยู่กันได้ด้วยข้อตกลงหรือเงื่อนไขบางสิ่งบางอย่างนะคะ ส่วนคนที่ ส่วนคนโสดนะคะ ส่วนคนโสดเนี่ย ก็ดูแล้วยังรักความโสดอยู่นะคะ ยังรู้สึกว่าฉันดูแลตัวเองได้ <laughs> ยังดูแลตัวเองได้ รู้สึกเหมือนแบบ ไม่ค่อยสนใจเรื่องความรักนะคะสำหรับคนโสด หรือแม้แต่ถ้าเกิดว่ามีใครเข้ามาเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ เข้ามาแล้วแบบมามาหายหายนะคะ จะอยู่ภาวะแบบ มาหายมาหาย เอ๊ะเขาจีบเราจริงหรือเปล่า เอ๊ะเขาจริงจังไหมนะคะ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ไปแล้วกันนะคะ ค่อยๆศึกษาดูๆไปนะคะ หรือไม่ก็ช่วงนี้โสดสวยๆก็ดีนะคะ <laughs> ประมาณนี้นะคะ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ